พันค่ะ
7,000
มีใครให้มากกว่า 7,000 ไหมคะ เรามาลุ้นตรงนี้สิ
ใช่แล้วขึ้นอีกนิดนึงนะ
ใช่ไหมคะ มากกว่า 7,000 ไหมเอ่ย 10,000 เลยเหรอคะ โอเคค่ะ 10,000 บาทค่ะ
10,000 บาทครับ
10,000 บาท มีใครให้มากกว่า 10,000 ไหมคะ
ขึ้นมาอีกได้อีกสัก 500 1,000 ก็เอา
ว้าว เอามีเท่าไหร่คะ
12,000ครับ 12,000 บาท
12,000 ค่ะ โอ้ยน้องมะลิดีใจแล้วเนี่ยดูสิเต้นโชว์เลยเต้นโชว์เลย 12,000 แล้วค่ะ มีใครให้มากกว่า 12,000 ไหมคะ มีไหมเอ่ย
น้องมะลิจริงจังกับการเต้นมากจริงๆ
ไม่คือเพลงเบาๆก็เต้นได้นะ
นั่นน่ะสิ
ไม่ต้องเพลงเยอะ
คือฉันยังไม่
จริง
ได้มีจังหวะเท่าไหร่เลยเป็นคนมีจังหวะในหัวใจจริงๆ 12,000ครับเรากลับมาที่การประมูลกันก่อน
เออก็ได้ก็ได้ถูก สู้ไหมคะ 15,000 ค่ะ
15,000ครับ
15,000
15,000
สู้ไหมเอ่ย
นิดนึง
15,000
15,000แล้วครับ 15,000 15,000 15,000ไปต่อที่
15,000 ครั้งที่หนึ่ง
และนับต่อนะฮะตอนนี้ 15,000 ครับ
15,000 ครั้งที่สอง
2ครับ
ถกกันอยู่ถกกันอยู่
ถกกันอยู่ฮะกำลังส่งไลน์ถกกันอยู่แกเอาไหมแกเอาไหมแกตอบสิเร็วฉันนับต่อแล้วนะแก นะฮะ 15,000 ครั้งที่
15,000 ครั้งที่ อุ้ย
เดี๋ยว
นี่เขาดูชอบความตื่นเต้นนะ เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ 17,000ครับ
17,000 ค่ะ 17,000 สู้ไหมเอ่ยฝั่งนี้ หนึ่ง
ฮะ
ขึ้นเลขแบบอย่างนี้เลยเนาะ
17,000ไป 24,000เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะเขาชอบเลขสวย
นี่
24,000
มันเป็นหลักสูตรอะไร
บวกอีก 7,000
ครับผม
แต่คุณอยากบวก
24,000ใช่ไหมฮะ
24,000
24,000ครับ
24,000แล้วก็
ดีดี ชอบจัง 24,000ครับ เอาทวนฮะ 25,000 25,000
24,000แล้วก็เพิ่มเข้าไปเลย 24,000 เป็น 30,000 บวกไป
เหรอ เธอจะเอาแบบว่าทวีคูณแบบนั้นเลยใช่ไหม
ถูก 24,000 มากกว่า 24,000 มีไหมคะ
24,000ครับ 24,000ครับ
24,000
24,000ครั้งที่ 1กดดัน 24,000ครั้งที่ 2ครับ ทำบุญทำบุญทำบุญ ท่องไว้ในใจทำบุญ 24,000ครั้งที่2และ 24,000ครั้งที่
3ค่ะเรียนเชิญค่ะ นี่เดี๋ยวเล่าให้น้องโบฟังก่อน ท่านนี้มาประมูลเป็นครั้งที่2แล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้ประมูลสร้อยเพชร Ruby Gem ของคุณเจนนี่ไปแล้ว1ชิ้น วันนี้ก็มาร่วมทำบุญอีกเป็นครั้งที่2แล้วนะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราส่งมอบของเลยนะคะ เชิญถ่ายรูปนิดนึงค่ะ ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้ใจบุญของเราด้วยค่ะ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณนะคัะ
บ ชิ้นต่อไปฮะต้องบอกว่าชิ้นนี้ก็พิเศษมากๆเช่นกัน
ใช่ค่ะเป็นชิ้นจากคุณปิ่นชวนันท์นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราเชิญคุณปิ่นขึ้นมาเลยดีกว่ามาน้องปิ่นมา
ครับ ครับผม
เดี๋ยวมาดูกันว่า ของพิเศษที่น้องปิ่นนำมานั้นคืออะไร
ครับให้น้องปิ่นเล่าให้ฟังว่าวันนี้เตรียมอะไรมาแล้วพิเศษยังไงครับ
อะไรมาน้องกัน
เชิญน้องปิ่น รูปนี้ก็เป็น
เนี่ยเราเคยอ่านสัมภาษณ์ของคุณโบบอกว่าเป็นคนที่ชอบมากๆด้วยเนาะ
ครับผมนะฮะอย่างที่บอกครับวันนี้มีแต่รูปพิเศษพิเศษกันทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
รูป unseen นะครับวันนี้เป็นรูปที่น้องปิ่นตั้งใจเอามานะครับเริ่มประมูลกันครับผม
ที่ 1,000 เหมือนกัน
1,000 บาทเหมือนเดิมเลยนะครับให้น้องปิ่นช่วยบิวได้นะครับ1,000
ค่ะ
บาทครับเริ่มต้นรูปนี้นะครับ มาใครไปต่อกันเลยนะครับสำหรับรูปนี้นะฮะทำบุญกันนะครับ 1,000 บาทไปต่อกันที่เท่าไหร่ดีครับ สำหรับรูปนี้จากน้องปิ่น รูปของคุณปอทฤษฎีนะครับวันนี้นะฮะยังคงเดินหน้ากันต่อนะครับคุณปุ๊ให้ 5,000 แล้วครับ ไปที่ 5,000 แล้วครับใครมีต่อไหมฮะ 6,000 ก็ได้หรือจะไปไกลกว่านั้นก็ได้นะครับอันนี้สุดแท้แต่ความตั้งใจของเราเลยนะครับร่วมกันทำบุญ 8,000 แล้วครับ อยู่ที่ 8,000 บาทแล้วนะครับ 8,000 บาทครับอย่างที่อ่านบอกมาตลอดไม่เกี่ยวกับเรื่องของมูลค่าวันนี้เป็นเรื่องของคุณค่าในใจแล้วก็สานต่อเจตนารมณ์และความตั้งใจกันล้วนๆเลยนะครับ 8,000 ครับ
8,000 อยู่ที่ใครเอ่ยตอนนี้
8,000 อยู่ที่คุณแบงค์ฮะ
อ๋อคุณแบงค์ให้ 8,000 นะคะมีใครให้มากกว่า 8,000 ไหมคะ
10,000 ครับ
11,000 ค่ะว้า
10,000 แล้วนะฮะ
ว 10,000 นะคะมีใครให้มากกว่า 10,000 ไหมคะ มีไหมเอ่ย
มากกว่า 10,000 ได้นะครับ ร่วมกันทำบุญกัน
เดี๋ยว รูปนี้เราให้น้องปินแล้วก็น้องมะลิมาช่วยส่งมอบด้วยเนาะสำหรับใครที่ร่วมประมูลนะคะมีไหมเอ่ย
ใช่แล้ว ครับผม ได้เลย
มีใครให้มากกว่า 10,000 ยกได้เลยค่ะยกมือได้เลยค่ะ
ครับมากกว่า 10,000 มีไหมฮะ 11,000 อ่ะ 11,000
พี่แบงค์ 12,000 เหรอคะ 12,000 แล้วค่ะ
12,000 เลยครับ 12,000 นะครับตอนนี้
12,000 ค่ะ 12,000
12,000 นะครับ
12,000 นับนะคะ 12,000 ครั้งที่ 1 เป็นภาพพิเศษนะคะที่คุณปิ่นตั้งใจเอามาให้และบอกว่าเป็นอีกหนึ่งภาพที่คุณปอมีความสุขมากๆเลย
ใช่ครับ12,000 นะครับครั้งที่ 1 นับไปแล้วนะฮะมีให้เพิ่มอีกไหมฮะ 12,000 ครั้งที่ ครั้งที่
มีไหมคะ
2นะครับ2นะครับ 12,000 ครั้งที่2นะฮะ ได้ภาพพิเศษภาพนี้ไปนะครับ และ นะฮะ 12,000 ครั้งที่3 ครับ
สามมาเชิญคุณแบงค์
ครับผมเชิญคุณแบงค์ครับ
น้องปินเรียกน้องมะลิมาร่วมถ่ายภาพกับเราด้วยดีไหมคะ มา
มาลี
น้องมะลิมาหาพ่อตรงนี้คุณพ่ออยู่นี่ลงมา
มาลีอ่ะ มาลีอ่ะ ครับผมเชิญคุณโบด้วยเลยนะฮะ
ค่ะคุณโบด้วยนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับคุณแบงค์ครับ
มาส่งมอบภาพนี้นะคะ เย้
นะฮะวันนี้นะครับเราได้เงินเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็ปลาบปลื้มที่เราได้มาสานต่อความตั้งใจของคุณปอด้วยกันในงานนี้นะครับคิดถึงปอคิดถึงปอนะครับอะไรที่เป็นเรื่องดีๆเราก็ต้องสานต่อกันเอาไว้นะครับสานต่อกันต่อไปกับองค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลก
ขอบคุณนะคะขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม็กซ์อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราให้คุณโบกับคุณน้องมะลินั่งพักแป๊บหนึ่งก่อนที่จะเข้าชิ้นสุดท้ายนะคะเพราะว่าหลังจากนี้เรามีอีกหนึ่งไฮไลท์ช่วงเวลาสำคัญอีกหนึ่งช่วง
ครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ครับ
มีการประมูลของไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ย เขาจะมาปรึกษาโบว่าจะเอาอะไรไปประมูลดี ทุกครั้ง
อืม
แล้ววันนี้เนี่ยถึงเขาจะไม่อยู่เนี่ย โบเชื่อว่าถ้าวันนี้เขาอยู่เขาต้องนำของมาประมูล เพราะสิ่งหนึ่งที่
อืม
เขามีความตั้งใจก็คือ ทำยังไงก็ได้ที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือ แล้วก็ ของ 2-3 ชิ้นที่โบเอามาวันนี้นะคะ ก็เป็นของที่เขาใช้ประจำทุกวัน แล้วก็เชื่อว่าวันนี้พี่ปอก็มีความตั้งใจอยากจะเอาของมาประมูลเพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือ กับโครงการนี้แน่นอนค่ะ
อืม ค่ะ
ครับผมถ้างั้นเรามาดูนิดนึงแล้วกันให้เห็นกันชัดๆนะฮะทีละชิ้นนะฮะ
เป็นหมวกนะ
เก่าหน่อยนะคะ
อ่ะ
แล้ว
แปลว่าใช้จริงนะ
ก็ไม่เคยซักด้วย
เหมือนเห็นเคยเห็นลูกเขาใส่บ่อยๆนะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
พอหยิบขึ้นมาแต่ละชิ้นผมนึกเขาออกเลยอ่ะ
เคยเห็นลูกเขา เนาะ
เราจะตั้งชื่อหมวกเนี้ยค่ะว่าเป็นหมวกพ่อบ้าน
นะฮะ หมวกพ่อบ้าน
เพราะว่า <laughs> ใส่ทุกวัน วันไหนที่พี่ปออยู่บ้านเขาจะมีจักรยานคู่ใจอยู่คันหนึ่งแล้วเขาก็จะถามว่าวันนี้จะกินอะไรแม่ลูก แล้วก็จะสวมหมวกใบนี้ขี่จักรยานเข้าไปในซอยอะค่ะไปซื้อของดิบมั่งวัตถุดิบแล้วก็นำมาทำที่บ้าน
ครับผมเราไม่แยกประมูลนะประมูลทั้งเซตเนาะ
ค่ะ
ประมูลทั้งเซ็ตถูกไหม
ค่ะ
ประมูลทั้งเซตเลยนะครับนอกจากหมวกครับคุณหญิง
คะ
เป็นผ้าพันคอค่ะที่เขาใช้ประจำเวลาเขาจะเดินทางไปไหนก็ตามอะค่ะพี่ปอเป็นคนติดผ้าพันคอ
อันนี้ใช่ไหมคะ อื
ค่ะ
ม ก็นึกภาพเขาออกเลยอ่ะเหมือนเขาชอบใส่เสื้อยืดกางเกงยีนแล้วก็มีผ้าพันคอใส่หมวก
อันนี้ก็เก่านิดนึงเพราะว่า
ใช้จริง
ใช้จริงแล้วก็ใช้บ่อย
ใช้จริงนี่ของใครเอ่ยนี่ผ้าใครคะ
ของคุณพ่อ
ปอ รู้จำได้นะคะแล้วชิ้นนี้เกี่ยวไหมคะ
ค่ะ อีกชิ้นหนึ่งเป็นผ้าคู่ใจพี่ปอนะคะ เวลาพี่ปอขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจะมีผ้า
ปิดไว้กันฝุ่น
อ๋อ
ใช่แล้วก็ใช้บ่อยมากแล้ว
ครับผม
โอ
ก็
้
เป็นผืนที่โบซื้อให้เขา แล้วเขาก็จะใช้บ่อยที่สุด
อืม
ค่ะ
ก็เป็นเรียกได้ว่า3ชิ้นนี้เป็นของที่พี่ปอรักแล้วก็เชื่อว่าวันนี้พี่ปอเต็มใจแล้วก็อยากจะนำของ3ชิ้นนี้มาร่วมประมูลเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยเหลือถึงแม้ว่าวันนี้พี่ปอจะไม่อยู่กับเราแล้วก็ตามค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยเนาะค่ะ
ครับผมอ่ะ ถ้างั้นนะครับเราอย่าแค่ฟังหรือดูกันอย่างเดียวนะฮะมาร่วมกันนะครับเรียกว่าสานต่อความตั้งใจ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ความภูมิใจของคุณปอนะครับให้สมกับที่วันนี้พวกเรามาเพราะว่าเราคิดถึงปอกันนะครับ 1,000 บาท
1,000 บาทใช่จริงๆเรา
1,000 บาทนะครับ ยกกันได้เลยนะฮะไปกันได้เต็มที่เลยครับ
เปิดโอกาสให้อยากประมูลเท่าไหร่เต็มที่เลยค่ะ
ครับผมมีทั้ง3ชิ้นนะฮะอันนี้ที่ผมบอกนะฮะจะเอาคนละชิ้นร่วมกันก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นหุ้นกันได้บอกกันได้เลยนะครับเต็มที่ใครอยากเริ่มต้นไปที่เท่าไหร่บอกกันมาได้เลยนะครับสำหรับของชิ้นนี้ครับอ่ะเรียนเชิญครับ1 2 3เราเริ่มต้นการประมูลกัน
ยกเลยค่ะ
ชิ้นนี้ครับ
ยกได้เลยค่ะมีไหมคะ
ครับผม อยากดูใกล้ๆก็ได้นะฮะ
อ๋อของ 3ชิ้นซึ่งก็ล้วนเป็นของใกล้ชิดด้วยนะคะเท่าไหร่คะ
ครับ 10,000 ครับ 10,000
10,000 บาทค่ะด้านนี้ค่ะ
ไปที่ 10,000 บาทแล้วครับ
มีใครให้มากกว่า 10,000 มีไหมคะและแน่นอนว่าของชิ้นนี้3ชิ้นนี้เนี่ย คุณโบแล้วก็น้องมะลิจะเป็นผู้ร่วมส่งมอบนะคะให้กับผู้ประมูลให้กับเราด้วย มีใครให้มากกว่า 10,000 ไหมคะ
ตอนนี้อยู่ที่ 10,000 บาทนะครับสำหรับของทั้ง3ชิ้นซึ่งเป็นของที่คุณปอใช้เป็นประจำเลยนะฮะเดี๋ยวขึ้นมารับกับคุณโบกับน้องมะลิเลยนะครับตอนนี้ 10,000 บาทครับ
มีไหมคะมีไหมเอ่ยทั้งหมดนี้ก็ร่วมทำบุญกันนะคะมูลค่าไม่ได้สำคัญนะพี่อันบอกแต่ต้นแล้วของนี้คือเราตั้งใจที่จะร่วมกันทำบุญ
มีไหมฮะ 12,000 12,000ครับด้านบน 12,000ครับ
ให้ โอ้น่ารักจังเลย 12,000 ค่ะ
12,000แล้วครับ
มีใครให้มากกว่า 12,000 ไหมคะ
12,000 บาทนะครับตอนนี้
ด้านบนได้นะคะ
ใช่แล้วนะฮะอยู่ตรงไหนก็ร่วมกันประมูลได้ครับ
เท่าไหร่คะ
15,000 บาท
15,000 ค่ะ 15,000 แล้วค่ะ
15,000แล้วครับ
15,000 มีใครให้มากกว่า 15,000 ด้านบนก็สามารถร่วมประมูลได้นะคะ
ครับผมทุกชั้นเลยนะฮะ
มีไหมคะมากกว่า 15,000 มีไหมเอ่ย
ตอนนี้อยู่ที่ 15,000 บาทแล้วครับ
20,000 นะคะด้านบนให้ 20,000 ค่ะ 20,000 แล้วค่ะ ด้านล่างไหมคะสู้ไหมเอ่ย 20,000 แล้วค่ะ
20,000ครับตอนนี้ ประมูลกันต่อนะฮะอ่ะมา อย่ารีอย่ารอครับ 20,000 นะครับตอนนี้สำหรับของชิ้นนี้ของคุณปอนะครับ
20,000
20,000 20,000ครับ 20,000 20,000 20,000
มีใครให้มากกว่า 20,000 ไหมคะ นี่ถือเป็นของที่ใกล้ชิดกับตัวคุณปอด้วยเนาะดูสิ
มากค่ะ
ใช่
เนาะได้ใช้ทุกๆวันเลยจริงๆได้ไปก็
ครับผม 30,000ครับ
มีแล้วเหรอคะตรงไหนคะ
30,000 ครับ พี่ปุ๊
ว้าวพี่ปูอีกแล้วพี่ปูน่ารักจังเลย 30,000 แล้วนะคะ
ครับผม
ร่วมประมูลทุกชิ้นเลย 30,000 ค่ะด้านบนสู้ไหมคะ
นิดเดียวก็ได้ฮะ
ด้านหลัง
30,000 35,000ครับ
35,000 ค่ะ 35,000 แล้วค่ะ
35,000ครับตอนนี้
มีใครให้มากกว่า 35,000 ไหมคะ
ครับเป็นเรื่องของคุณค่าทางใจนะครับแล้วก็มาสานต่อความตั้งใจดีๆแบบนี้นะครับวันนี้คุณโบกับน้องมะลิมาเองเลยนะฮะ 35,000 บาทครับตอนนี้ครับ
35,000 ค่ะนับไหมคะ
นับไหม
นับบางคนชอบให้นับนะตื่นเต้น
ใช่แล้วถ้างั้นนับนะฮะ 35,000 บาทนะครับสำหรับของ3ชิ้นนี้ครับของส่วนตัวที่ใช้ประจำเลยของคุณปอทฤษฎีนะครับ 35,000 บาทครั้งที่1ครับ
ช่วยกันดูด้วยนะคะ
35,000 บาทนะครับ 40,000 ครับ
ฝั่งไหนคะพี่ปูคะ
40,000 ครับ
40,000 แล้วค่ะ มีใครให้มากกว่า 40,000 ไหมคะด้านบนสู้ไหมคะ
40,000 แล้วครับ ไม่ต้องขึ้นทีละ 5,000 ก็ได้นะ
45,000 ค่ะ
45,000 ครับ 45,000 ไปต่อ
45,000 ค่ะ
45,000 แล้วนะฮะ
ลมดี <laughs> ว่าไงคะ
หนึ่ง
น่า ช่วยกันหน่อยน่า
สี่
สิ
เอาสิ
เอาสิ
เอาสิ โอ้เอาสิ
คือน้องมะลิพูดสั้นๆแต่เป็นการท้าทายว่าเอาสิ
45,000
ฉันขอใส่สำเนียงใหม่ให้
แล้วแดนโชว์ step ต่อนะคะอ่ะโชว์ไปนี่เขาก็เป็นฝ่าย
<laughs> ครับผม
entertain นะฝ่าย entertain ไปอ่ะผู้ใหญ่ก็ประมูลไปนี่ก็ entertain ไปให้ 45,000 ค่ะมีใครให้มากกว่า 45,000 พี่ปูให้ 50,000 ค่ะ 50,000 แล้วค่ะเอาซี่คำเดียวพี่ปูให้ 50,000 เลยค่ะ
50,000 ครับเอาอีกสักหน่อยเถอะ
เอาสิ
เอาสิ
นี่
โอ้ เอาสิอ่ะโอ้
โอ้โหดูลีลาดูลีลา
สู้ไหมคะด้านบนตอนนี้อยู่ที่ 50,000 แล้วนะคะ 50,000 บาทถ้วนครั้งที่ 1
ไม่ต้องขึ้นทีละ 5,000 ก็ได้นะที่ผมบอกนะฮะ
จะขึ้นจะก้าวกระโดดมากกว่านั้นก็ได้นะ
จะขึ้นในที่ตรงไหนก็ได้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 50,000 ถ้วนนะครับ
50,000 ครั้งที่ 1 ไปแล้วนะ
จะเป็น 51,000 หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ50,000 นะครับ 50,000 50,000
50,000 บาทครั้งที่ 2 เท่าไหร่คะ
53,000 53,000 บาท
53,000 53,000แล้วค่ะ โอ้ เยอะอยู่นะเนี่ย
53,000 บาท ครับผม น้องมะลิเอาพูดอะไรอีกสักหน่อยนะ นะ หนูบิ้วเก่งทีเดียวเชียวนะคะพูดอะไรดีคะ
<laughs> ช่วยบิ้วหน่อย
Out.
อะไรนะ
อะไร
บอกว่าอ๋อน้องมะลิบอกว่าเอาสัก7
หลักเจ็ดเหรอ
ใช่ไหมฮะ
เอา 70,000เหรอ
Out.
เท่าไหร่นะ
<laughs> อะไรนะ
เอาอีก ตอนนี้อยู่ที่53,000แล้ว
Out.
เอาอีกโอเค
เอาอีก
เอาอีกค่ะ
ตายละ
ยังไม่จบตรงนี้ น้องบอกยังไม่จบตรงนี้
ช่างรู้งานที่จริง
Yeah.
โอเค นะ ใครให้มากกว่า53,000มีไหมคะ
53,000เอาอีกเมื่อกี้บอกเอาซี่ตอนนี้บอกเอาอีก
เอาอีกนะชอบเอาอีก มีไหมเอ่ย
Good. Oh.
ยึดใหม่ละ
ครับ มา 53,000ครับตอนนี้นะครับเราจะนับแล้วนะครับ 53,000 ครั้งที่
Yeah.
ครั้งที่เท่าไหร่คะ
53,000 ครั้งที่
สู้
สู้
โอเค สู้หน่อย มาลองดูนะ 53,000 ครั้งที่หนึ่ง
ครับ
53,000 ครั้งที่
สองครับ
สอง
Not to have.
อะไรนะ
Not to have.
แปลค่ะพี่อั๋น
ถามแม่เขาดีกว่า ฉันยังไม่มีเป็นของตัวเอง
เนาะ
Not to have.
ฮะ อะไรนะฮะ
อะไรนะ
Not to have. Not to have. Not to have.
นับเถอะค่ะ นับเถอะค่ะ
นับกัน
เพราะว่าเราเหรอ
นั่นน่ะสิ
โอเค นับก็ได้
นับ
เอาใหม่นะ เอาใหม่ขอนับใหม่
นับเถอะค่ะ
53,000 ครั้งที่หนึ่งนับแล้วนะ 53,000 ครั้ง
ครั้งที่
ที่สอง
สอง
53,000 ครั้งที่
Not to have.
ยังไงนะ ครั้งที่
Not to have.
อยากเจอนับเถอะค่ะ
นับเถอะค่ะ
โอ้จิต3ค่ะ นับแล้วค่ะลูก
เรียนเชิญครับเรียนเชิ
เชิ มาวิ่งมาเลยค่ะวิ่งมาเลยค่ะน่ารักจังเลย
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งก็ได้เดี๋ยวล้ม
อยู่ด้านบนเลยนะ
ถูกต้องก็ตอน 53,000 พอเรานับครั้งที่3เขา
นี่
Not your hat.
นับเถอะค่ะ เขากำลังมาแล้ว กำลังมา แล้ว
Not your hat.
นับแล้วค่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่เราจะกลายเป็นต้นเหตุของคำที่น้องติดพูดต่อจากนี้ไป
จากนี้เดินไปที่ไหน นับ
Not your hat.
ท่องมาประโยคเดียว
เจ้าอีกเจ้าอีก
Not your hat.
ค่ะนับแล้วค่ะ
นับแล้วนะคะ
นับแล้ว
Not your hat.
ค่ะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราช่วยดูด้วยนะคะไม่ใช่
ใช่ครับไม่แน่ใจว่ามาทางไหนแล้วนะฮะ
Not your hat.
อ่ะ
อยู่ทางไหนเอ่ย
Hat.
เดี๋ยวคุณโบแล้วก็น้องมะลิจะทำการส่งมอบผ้าพันคอนะคะผ้าปิดหน้ารวมถึงหมวกซึ่งถือเป็นของพิเศษที่คุณปอรักมากมาให้ทุกท่านค่ะ
ครับผมเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะฮะเดินทางเดินมาอยู่จากข้างบนนะครับ
ระหว่างที่เดินทางมาก็จะบอกว่าจริงๆการประมูลแบบนี้ เนี่ย
Not your hat.
ไม่นับละลูก
Not your hat.
นี่กลายเป็นติดคำนี้แล้วนะ
นี่ต้องฝึกเป็น MC แล้วอีกหน่อย นะครับคุณหนิง
Not your hat.
เราจะมีการประมูลแบบนี้อีกวันที่ 7 นะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านเนี่ยสามารถร่วมกันประชาสัมพันธ์บอกต่อให้มาร่วมประมูลกันได้
Your hat.
ครับ
ในวันที่ 7 พฤษภาคม คุณปอก็น่าจะไอ้คุณมะลิกับน้องแวนด้าก็มาด้วยไหมคะวันที่
ใช่แล้ว
7 เนาะ
ครับผมมาแล้ว
มาแล้วค่ะ
ปรบมือให้หน่อยครับ
โอ้ยน่ารักที่สุดเป็นแฟนคลับคุณปอใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ดูสิ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเอาถ่ายภาพเดี๋ยวให้เป็นผู้มอบดีกว่า
อ่ะ น้องมะลิน้องมะลิร่วมถ่ายภาพแล้วก็มอบหมวกกับผ้าพันคอ
เอาทีละชิ้นอ่ะ
อาทิละชีนอ่ะ อันนี้ให้เป็นภาพปิดหน้าก่อนนะคะ นี่เป็นแฟนคลับเลยล่ะค่ะดูสิคะใส่เสื้อคุณปอมาด้วย
อีกเอาอีกให้มอบทีละชิ้นทีละชิ้น
ให้หมวก
และอีกหนึ่งชิ้น
ขอบคุณด้วยเช่นกันเชิญถ่ายภาพค่ะ
ครับผม เดี๋ยวก่อนเอาให้ถ่ายภาพให้หนำใจเลยค่ะ
ใช่ค่ะเต็มที่เลย
พี่ให้เวลา 20 นาทีเลยอ่ะ
มาเต็มที่เลยนะคะสำหรับการประมูลเช่นนี้ทั้งหมดนี้นะคะก็เพื่อที่จะนำสมทบทุนใช้ประโยชน์เพื่อช่วยเหลือช้างโดยองค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกสานต่อเจตนารมณ์ในการดูแลสัตว์ด้วยความรักของคุณปอก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยที่ได้ร่วมประมูลในวันนี้นะคะ
ใช่ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะมีกิจกรรมแบบนี้อีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์ที่ 7 พฤษภานะครับแต่ว่างานแล้วก็สำหรับภาพถ่ายแบบนี้จะโชว์ถึงวันที่ 15 พฤษภากันเลยนะครับซึ่งก็จะมีนักร้องนักแสดงมาร่วมงานกันแบบนี้ด้วยเช่นกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เชิญชวนกันนะครับกับโครงการบ้านของช้างคือป่าหนึ่งในโครงการดีๆขององค์การ พิทักษ์สัตว์แห่งโลกนะครับ ก็ยังคงเดินหน้ากันต่อไปต่อให้ไม่ได้เจอกันในงานนี้ ก็สามารถร่วมสานต่อความตั้งใจดีๆนี้ได้
ค่ะ
ครับผม
ซึ่งเราสามารถที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ www.worldanimalprotection.or.th นะคะ
ครับวันนี้ขอบคุณสำหรับนิตยสารแพรวนะครับศูนย์การค้าเซ็นทรัลแบสซี่นะครับแล้วก็ขนมอร่อยๆในงานของเราด้วยจากร้าน
April's Bakery
ขนมเอพริลใช่แล้ว
ค่ะที่นำขนมแสนอร่อยมาบริการ
นะครับ
และอย่าลืมนะคะ เราจะมาเพลิดเพลินกับการชมนิทรรศการอีกครั้งในวันที่ 7 พฤษภาคมนี้เราขอมอบเวทีนี้นะคะ ด้วยการปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งให้กับผู้ประมูล แล้วก็ขอขอบคุณคุณแวนด้า คุณมณีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
บ๊ายับายพี่จ๋าก่อนบ๊ายบายพี่จ๋าแล้
บสวัสดีครับ บ๊ายบายเลยบ๊ายบา
วบ๊ายบา
ย
ย แล้วเจอกันวันที่ 7 คะ
ครับผมขอ่บคุณทุกๆคนนะครับที่มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของความคิดถึง ซึ่งกลายเป็นพลังที่สวยงามในวันนี้ด้วยนะครับเราเจอกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้วันนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะคะ เหนื่อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ นึกว่าไม่อยากลงจากเวที
อ่ะจริงเหรอ
พอแบบอ่ะบ๊ายบายแล้วเหรอยังอยากอยู่เลยยังอยากนับอยู่
อ๋อเหรอ โอเค entertain กันอยู่